ครับ
พรุ่งนี้จะพาเขาไปหาพ่อกับแม่จริงๆเหรอ
คบกันมาขนาดนี้แล้วก็ต้องพาลูกสะใภ้ไปเปิดตัวไว้ก่อน
เขาตื่นเต้นน่ะควรแต่งตัวยังไงแบบไหนดี
ธรรมดาธรรมดาแหละพ่อแม่เขาไม่ซี
บ้าเหรอเขาไม่แต่งหน้าเดี๋ยวแม่เธอก็หาว่าพาใครมาไม่เหมือนในรูป
อาจารย์อาจารย์งั้นจัดเต็มไปเลย
เลือกลิปก่อนเลยเธอว่าเขาควรทาลิปสีไหนดี
ชิบหายอีกละสีแดงสดครับ
ไม่ได้สีมันเด่นดวงดึงโทนหน้าออกมาดูแรงสีแดงมันดุดันเปรี้ยวแซ่บเจอหน้าเขาทีแม่เธอช็อกหงายแน่เลือกดีๆสิ
งั้นชมพูนม
จะหวานไปไหนเนี่ยชมพูมันคุมโทนสาวหวานเลยเหมาะกับวันเที่ยวชิลๆสบายๆง่ายๆไปกับเพื่อนไรงี้ตั้งใจเลือกหน่อยได้ไหม
แล้วกูไม่ตั้งใจตรงไหนวะ สีส้มอิดก็ได้
พาเขาไปงานเลี้ยงรุ่นเหรอมีปาร์ตี้หรือยังไงส้มอิดมันกลมกลืนดูเป็นสาว Wi-Fi high speed พูดมั่วซั่วจริงๆเธออะ
ไม่เลือกเองตั้งแต่แรกวะอีนี่นี่ ไม่ต้องทาก็ได้มั้งเธอ
พูดอะไรออกมาเนี่ยแต่งหน้าแต่ไม่ทาปากเหมือนรถยนต์ที่ไม่มีถุงนิรภัยเธอจะให้เขาพลีชีพหรือไง
ไม่ใช่
ตัดสินใจละไม่มีสีไหนเหมาะไปกว่าชมพูกะปิ ไม่ฉูดฉาดแต่งยังไงก็ไม่ตกร่องคุมโทนกำลังดีดูเป็นกุลสตรีสุภาพเรียบร้อยผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลง
ลิปหรือสาลิกาลิ้นทองอ่ะเลือกเสร็จแล้วนะ
แล้วเธอว่าเขาควรใส่ชุดไหนไปดี